กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ รายงานของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน 2560 และ 2561 ตามมาตรา 10/2 พระราชบัญญัติรถยนต์ 2546 วันนี้ เป็นเวลา 17 ปี 17 ปีที่ก่อตั้งขึ้นมานะครับ ก็เป็นวัยรุ่นแล้วครับ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไม่ไว้วางใจท่าน ฟังไว้นะครับ ปกติสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี่เขาไม่ค่อยจะไปตำหนิใครนะครับ วันนี้เขาตำหนิท่านอย่างแรงเลย ท่านประธานครับ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ อันนี้เนี่ยนะครับ ที่อื่นเขาไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่ท่านนี่แหละ นะครับ แล้วหนี้คงค้างระยะยาว หมายความว่าเก็บไม่ได้เนี่ยครับ สะสมมา 70% พวกท่านทำอะไรกัน คณะกรรมการกองทุนทำอะไรกัน ท่านทำอะไรอยู่ คนข้างนอกเขารู้กันหมด มันเป็นอาชีพขายป้ายทะเบียนไงครับ มีคนใน ส่วนที่เกี่ยวข้องของท่านเนี่ยไปทำอาชีพหรือไม่ การประมูลเลขสวยๆเอาไว้ให้ตัวเองเอาไว้ขายเนี่ย คนทั้งประเทศไม่มีโอกาสใช้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นทรัพย์สิน พวกท่านทำอะไร 17 ปีมานี้ ท่านฟ้องแพ่งกี่คดี จบไปกี่คดี เรียกเงินค่าเสียหายได้กี่คดี ติดคุกกี่คน ต้องตอบในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ หนี้ค้าง 2,000 กว่าล้าน สะสมมานะถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยต่อปี50 ล้านบาทต่อปีต่อปีต่อปี ท่านไม่มีปัญญาไปฟ้องร้องหรอครับ ไปดูกองทุนกู้ยืมการศึกษา เด็กนักเรียนกู้ยืม มีบ้านยึดบ้านมีรถยึดรถ ทำอย่างนี้บ้างสิครับ ท่านอย่าดูถูกประเทศไทยอย่าดูถูกประชาชน ถึงว่าเงินนี่มันได้มาโดยง่าย แต่ท่านไม่สามารถปฏิบัติอย่างนี้ได้ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับปีหน้าอย่าส่งรายงานแบบนี้ ท่านคิดว่าเงินมันได้มาฟรีเหรอครับ ผมจะไม่บอกว่าท่านเอาไปใช้อะไร แต่ท่านใช้เงิน รายได้ของท่านปีละ 1,700 ล้านท่านตั้งโครงการมา 1,700 ล้าน เจตนาไม่ให้ใครเอาไปใช้ใช่ไหม มีเจตนาไม่ให้ใครไปใช้ใช่ไหม ท่านกันไว้แต่ท่านใช้ไม่ได้ 100% ท่านใช้ได้แค่ 35% เหลืออีก 65% ท่านใช้ไม่ได้เพราะท่านห่วงงบไว้ใช้ตัวเอง อย่าทำอีกนะครับ ไม่ใช่กองทุนของท่าน ไม่ใช่มรดกตกทอดในครอบครัวของท่าน มันเป็นของประเทศชาติ ปีหน้าอย่าทำทำให้ดี
ท่านพิเชษฐ์อย่าดุเกินไปเดี๋ยว
เท่านี้นะครับท่านประธานครับผมไม่พูดมากผมพูดแค่นี้ครับปีหน้าเจอกันครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านพิเชษฐ์ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ